ปวดหัวไมเกรน ทำไมควรกินยาตั้งแต่เริ่มปวด หลายคนที่เป็นไมเกรนมักจะเข้าใจผิดว่าควรรอให้ปวดมากๆก่อน ค่อยกินยาอดทนก่อนเผื่อจะหายเอง แต่จริงๆ แล้วการกินยาไมเกรนตั้งแต่เริ่มมีอาการ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการควบคุมอาการและลดความเสี่ยงที่จะลุกลามจนใช้ชีวิตลำบาก ปวดหัวไมเกรน เป็นอาการปวดศีรษะชนิดหนึ่ง ที่มีสาเหตุจากการเปลี่ยนแปลงของสารสื่อประสาท และการขยายตัวของหลอดเลือดในสมองทำให้เกิดการอักเสบ และส่งผลให้ปวดศีรษะอย่างรุนแรง มักปวดข้างเดียว คลื่นไส้ อาเจียน หรือไวต่อแสงและเสียง สาเหตุที่ควรกินยาไมเกรนตั้งแต่เริ่มปวด หนึ่ง ยาได้ผลดีที่สุดในช่วงต้นของอาการ เมื่อกินยาในช่วงเริ่มต้นของการปวดหัวไมเกรน เพราะสามารถยับยั้งกระบวนการอักเสบและการขยายหลอดเลือดในสมองได้ทันเวลา สอง ลดความรุนแรงและระยะเวลาของอาการ หากปล่อยให้อาการปวดดำเนินไปนานกว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อาการจะลุกลามปวดหนักคลื่นไส้อาเจียน และทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลง และ สาม ลดความเสี่ยงจากการใช้ยาเกิน การใช้ยาช้าอาจทำให้ต้องใช้ยาเพิ่มในภายหลัง ซึ่งเสี่ยงต่อภาวะ rebound headache หรือการปวดหัวจากการใช้ยาเกินค่ะ การกินยาไมเกรนตั้งแต่เริ่มปวด จึงเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุด ทั้งเพื่อควบคุมอาการ ลดความรุนแรง และป้องกันภาวะแทรกซ้อนในระยะยาว ไมเกรนเป็นโรคที่ซับซ้อนและส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก การเข้าใจถึงสาเหตุและการจัดการกับอาการไมเกรนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เลี่ยงปัจจัยกระตุ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดหัวไมเกรน และรีบกินยาแก้ปวดทันทีที่รู้สึกปวดเพื่อหยุดอาการตั้งแต่เริ่มปวด ถ้าไม่รีบหยุดไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ การมากินยายับยั้งภายหลังก็อาจต้านอาการปวดหัวจากไมเกรนได้ยากค่ะ สำหรับอาการไมเกรน การแพทย์จีนเน้นรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้คัดเลือกต้นตำรับยารักษาอาการปวดศีรษะ โดยเลือกใช้สมุนไพรจีนที่มีความโดดเด่นในการทะลวงเส้นลมปราณที่หล่อเลี้ยงบริเวณศีรษะ ระงับอาการปวด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สลายเลือดคั่ง ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณศีรษะและสมองได้มากขึ้น ปรับยินหยางให้เกิดความสมดุล อาการปวดศีรษะเรื้อรัง จึงไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวอีกต่อไป บอกลาอาการปวดศีรษะห่างไกลยาแก้ปวด นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพ Enwei ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า